ผักหวานครับพี่น้องเครื่องแกงเห็ดนะ งามขนาดเลยพี่น้องเลย สดๆใหม่ๆเลยครับตลาดนี้ครับ ปลาข้อชำเลือมีไข่พร้อมพี่น้องในท้องมันนะ ปลาพี่น้องอึ่งมีขายแล้วครับ บรรยากาศยามแลงครับที่ตลาดบายพาสจังหวัดสกลนครครับสุดยอดตลาดขายของป่าของแซ่บจากเทือกเขาภูพานครับพี่น้อง จักจั่นเริ่มมีขายแล้วครับแล้วก็มีเห็ดกระด้างซอยครับพี่น้อง เนื้อแซ่บอาหารธรรมชาติช่วงนี้ที่สกลนครไข่มดแดงลายแห้งครับพี่น้องผักหวานป่าสดๆเลยครับ
หอมมากเลย ผักหวานบ้านเนาะมันใส่น้ำอ่อนๆเนาะสุดยอดเลย
เนื้อหมูหนึ่งร้อยบาทครับพี่น้องแดดเดียวครับ
อร่อยนะคะ
เนื้อโคขุนก็จานละร้อยครับ ครับ อันนี้แม่นร้านขายลูกฮวกครับพี่น้อง อีกหนึ่งเมนูแซ่บที่ตลาดบายพาสจังหวัดสกลนครครับ บ่ายสามโมงแลงพี่น้องแนวกินแนวแซ่บเต็มตลาดเลยครับพี่น้อง ปลาพี่น้องร้านนี้ครับเด็ดเลยพี่น้อง ปลาพี่น้อง ปลาเอือบนอนเอาไปเอาไป
เรียบร้อยแล้วไปทอดไปหนึ่ง้จ้า
โอ ไปทอดไปหนึ่งเนาะ
จ้า
อันนี้ขายชุดเท่าไหร่ครับแม่ค้าชีนานี่
ห้าสิบบาทจ้า
ห้าสิบบาทเนาะ
จ้า
ปลาหนึ่งปลาทอดพี่น้องครับเอือบเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง
หมดนั้นสองร้อยก็ได้
ครับ
แล้วกระจันก็มีค่ะ
บรรยากาศข้างหน้าพี่น้องเลยมะขามเปียกก็มีขายครับพี่น้อง อันนี้แมงละขายแมงจักจั่นครับสดๆเลยครับเริ่มมีขายเลยครับอันนี้ขายยังไงไหมค้าครับ หนึ่งร้อยบาทเนาะ จักจั่นครับ พี่น้องเลยข้างหน้านี้
มันโน้ตกลางเว้น
วันนี้ครับแม่โขงออนทัวร์พามาเที่ยวตลาดแลงที่จังหวัดสกลนครหรือเรียกกันว่าตลาดบายพาสพี่น้อง หนูนาครับมีอยู่สามตัวครับตัวบักใหญ่ครับพี่น้องแล้วก็มีดอกผักติ้วครับ ผักติ้วแล้วก็มีหวายครับพี่น้องหวายแล้วก็มีเครื่องแกงเห็ดครับร้านนี้นะ ไข่มดแดงง่ายขนาดเลยครับ
กองละร้อยเนาะ
แม่ค้าหวายนี่ขายยังไงครับอันนี้นะ
ไวถุงละร้อยจ้า
เอาหวายถุงหนึ่งครับเอาให้ถุงหนึ่งครับ ไข่มดแดงก้าวหน้าพี่น้องเลยสดๆเลยอันนี้ขายยังไงครับจานเท่าไหร่ครับสินะร้อยเหมือนกันเนาะ ครับได้หวายมือแกงกินพี่น้องเลย ขายแบบสดๆเลยครับค่าขนาดเลยพี่น้องเลยได้หลายพ่อแม่หนึ่งร้อยบาทนะ กองบักใหญ่ครับพี่น้อง ไข่มดแดงงามหลายพี่น้องส่วนหวายก็เพิ่นขายถุงละร้อยบาทครับ บอกเรียบร้อยอย่างดีเลยพี่น้องเลย บรรยากาศสุดยอดหลายครับตลาดนี้ครับพี่น้องตลาดแลงที่จังหวัดสกลนครวัตถุดิบต้มแล้วครับเรือบักใหญ่ครับพี่น้อง ไข่มดแดงหนึ่งร้อยบาทครับ จักรจันทร์เลยมีขายแล้วครับพี่น้องแล้วก็มีเบ้าครับ นี่ครับตัวเบ้าพี่น้องเพิ่งขายจานห้าสิบบาทพี่น้อง เนื้อโคขุนครับแดดเดียวครับ งามๆพี่น้องเลย ขายยังไงครับนี่นี่นี่
ร้อยเดียวค่ะ
หนึ่งร้อยบาทเนาะเอาชุดหนึ่งครับ เนื้อโคขุนแดดเดียวครับหนึ่งร้อยบาทครับพี่น้อง หนึ่งร้อยบาทครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับอันนี้ก็ร้อยครับจักรจันทร์นี่ โอ้ครับผม จักรจันทร์หนึ่งร้อยบาทเนื้อก็ร้อยบาทครับมีทั้งเนื้อหมูแล้วก็เนื้อวัวครับ สุดยอดเมนูแซ่บพี่น้องทอดกินคักๆเลยพี่น้องเลย ร้านนี้ครับทั้งเม้งแคงโคแล้วก็ไข่มดแดงผักหวานปลาเครื่องแกงเห็ดครับพี่น้องร้านนี้นะอยู่หัวมุมของตลาดครับสดๆเลยพี่น้อง ลูกตาลก็มีขายครับ ชุดแกงเห็ดครับพี่น้องห้าสิบบาทครับเห็ดบดผักหวานแล้วก็เห็ดขาวผักหวานครับพี่น้องเครื่องแกงเห็ดนะ งามขนาดเลยพี่น้องเลย สดๆใหม่ๆเลยครับตลาดนี้ครับ เมงแคงคอคนขายจานละร้อยไข่มดแดงก็จานละร้อยบาทครับ เห็ดเพืองครับพี่น้อง มีสามสิบแล้วก็ห้าสิบบาทอันนี้แม่ร้านขายหนังเข้มครับร้านนี้นะ บรรยากาศด้านข้างของตลาดบายพาสจังหวัดสกลนครครับ ผักหวานป่าสดๆเลยพี่น้องงามหลายพี่น้องเลย มาแต่เครื่องแกงเห็ดแหละครับพี่น้องมันสดนะ แม่ค้าครับนี่จานที่บาทครับสินะ
ห้าสิบจ้า
เอาจานหนึ่งครับ เอาตัวกลางเลยครับเฮ็ดเฮ็ดข่าวว่านี่เนาะ งามหลายพี่น้องเลยสดๆเลยเป็นใหม่เลยพี่น้องเลย อันนี้ปลูกเองเลยบ่ครับ
ปลูกเองด้วยค่ะ แล้วก็ซื้อเขา
อ๋อครับ พาพี่น้องครับร้านนี้ครับไข่มดแดงพี่น้อง งามหลายพี่น้องไข่มดแดงนะนี่
งานได้บ่ทันได้ขายได้
ยังบ่ขายบ่ครับ
ยังบ่ทันได้ขาย
<laughs> ยังบ่พร้อมเนาะ
ยังบ่พร้อม
นี่พี่น้องโอ้อันนี้ขายจานเท่าไหร่ไหมค้าสินะ
จานละร้อย
ร้อยเนาะโอ้พี่น้องเอ้ยตื้อขนาดพี่น้องพอดีก้อยเลย หนึ่งร้อยบาทครับไข่มดแดงครับ ไข่เค็มสามสิบห้าบาท มัสลีต้มครับเมื่อกี้นะ ร้านนี้ครับพี่น้องมีแต่แนวแซ่บๆครับเมนูปลาข้อแดดเดียวครับ จานละหนึ่งร้อยบาทครับพี่น้อง ปลางามหลายครับ แล้วก็มีปลารสแล้วก็มีปลาข้อชำแหละมีไข่พร้อมพี่น้องในท้องมันนะ ปลาดุกครับพี่น้องแล้วก็มีเขียดทรายครับร้านนี้ มะระขี้นกแล้วก็มีพวกเอี้ยนครับปลาข้อสดๆเลย
ตัวต้องเอามาอีกนะตรงนี้เต้ายางออกมาเขาเลยถอยออกมาข้างนอก ข้างนอกผัดทั้งยางทั้งเหนียวแดงหลายได้ปะ
ร้านนี้ขายไข่มดแดงครับ โอ้พี่น้องคักหลาย กองเจ้าบ้านนี่ครับแม่ค้าอันนี้นะร้อยเนาะโอ้ ปลาพี่น้องอึ่งมีขายแล้วครับ ใครต้องการหาเมนูอึ่งมาเลยครับพี่น้องที่สกลนครมีขายครับทั้งอึ่งยางและก็อึ่งเผาครับ มีแล้วครับพี่น้องที่สกลนครเด้อครับพี่น้อง ช่วงนี้พี่น้องผักหวานป่าหลายแห้งครับกองละห้าสิบบาทครับ อันนี้คือยอดผักหวานมั้งครับอันนี้ฮะ
อันนี้เป็นยอดดอกคอนแคน
อ๋อยอดดอกคอนแคนเนาะอันนี้เนาะ
คอนแคนค่ะดอกมันค่ะ
อ๋อครับ ครับ ผมเจอร้านขายไข่มดแดงแบบถึกๆเลยพี่น้องแปดสิบบาทต่อกองหนึ่งครับ ไม่ง่ายครับเอาให้ผมกองหนึ่งเลยครับ
จ้า
ไข่มดแดงครับกองละแปดสิบบาทครับพี่น้องอยู่ทางเข้าของตลาดบายพาสจังหวัดสกลนครครับ
ตรงใหญ่นะ
หกกองสุดท้ายพี่น้อง หมดแล้วหมดเลยว่าแม่ค้า
หมดแล้วหมดเลยจ้า
โดย <laughs> งามๆเลยนี่
เยี่ยม
กองละแปดสิบบาทครับ
จ้าสวย
ครับเอาเงินนี่ครับ
จ้า
วันนี้กินแกงผักหวานใส่ไข่มดแดงพี่น้องกับหวาย
อู้แซ่บขนาดเลย
แซ่บแซ่บเลย
อย่างแซ่บครบชุดเลยจ้า
โดยครับ ครับ งามหลายพี่น้องปิ้งบริคักเลยพี่น้องก็กินกระแซ่บนั่นไหมคะเนาะ
จ้า
มันสดขนาดพี่น้องเลยนี่
จ้า
หนึ่งร้อยบาทเนาะ ผักหวานป่าพี่น้องแล้วก็เห็ดเฟืองครับซาบาทเอาไหมค่ามาชุดหนึ่งไหมค่าซาบาทแล้วเนาะ อันนี้เงินนี่ครับ เห็ดเฟืองพี่น้องซาบาท เอาให้เลยครับเอาให้เลย เห็ดเฟืองถุงละซาบาทพี่น้อง ไข่มดแดงร้านนี้แห้งที่ครับพี่น้องกองละห้าสิบบาท ร้านนี้เห็นนะนี่
หามาเอง
ครับ แม่ค้าเพิ่นหามาเองครับพี่น้อง กองละห้าสิบบาทครับ งามหลายไข่มดแดงนะตึงๆเลยสดๆเลย อันนี้จะเป็นร้านขาย มะขามเปียกเป็นขายถุงละหกสิบบาทครับพี่น้อง แล้วก็มีผักติ้วครับ ไข่ปลายไข่มดแดงพี่น้องสามบาทต่อกองหนึ่ง
หัวก็มีไทยแล้วเบิ่งแน่นหอยขวน
โอ้หอยขัวก็มีเนาะครับเนาะ หอยใหญ่เนาะครับเนาะ
ใหญ่งาม
ครับผมหอยขัวที่ตลาดบายพาสจังหวัดสกลนครครับพี่น้อง
พี่น้องเบิ่งเด้อหอยขัวหอยขัว
ครับ ร้านขายเนื้อหมูครับซี่โครงหมูสามชั้นครับ ข้างหน้าครับพี่น้องร้านขายหนังเข้มแล้วก็มีแมลงครับทั้งแม่ปิ้งทั้ง แมงจักจั่นครับพี่น้องร้านนี้นะ
โอ้ว่าอยู่คือฮ้อน
ดอกคอนแคนพี่น้อง
แค่
ดอกคอนแคนผักกูดสิบบาท
จักรจันทร์ร้อยเดียวจ้า
ผักตำลึงสิบบาทพี่น้อง แมงละงำพี่น้องห้าสิบบาท ตัวนี้มันละงำมันนะ
ห้าสิบบาทจ้ะห้าสิบบาท
ครับ
ละห้าสิบ
ปลาพี่น้องจักจั่นนะครับเต็มถุงแยงเลยครับ สุดยอดแนวแซ่บจากเทือกเขาภูพานจังหวัดสกลนครครับของป่าโคตรหลายเลยพี่น้องเนื้อแดดเดียวหนึ่งร้อยบาทครับ มาละครับสิบบาท เขียดน้อยพี่น้องร้านนี้นะ
จานละห้าสิบบาท
ครับห้าสิบบาทพี่น้อง
น้อยลวกไว้แล้ว
ครับ เบิ่งบรรยากาศข้างๆของตลาดพี่น้อง ไข่มดแดงโคตรหลายเลยครับ
ปลาแห้งเคียนแห้งค่ะ
ปลาแห้งเขียดแห้งครับ ห้าสิบบาท
แม่งจานละเจ้า
ครับ